นาเดีย เอ๊ะ <laughs> ทำอะไรคะ คนเก่งทำอะไรคะคนเก่ง ยิ้มแล้วค่ะหนูยิ้มแล้วค่ะเมื่อกี้หนูง่วงนอน โอ้ย นาเดียหาน้ำหาแม่หน่อยค่ะ เดี๋ยวเลย ทำไรหรอก เดี๋ยวเลยฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้แล้ว นาเดียขา เด้ย เดียขา ทำอะไรอยู่ ยิ้มได้เหรอ ยิ้มได้เหรอ ฮะ ยิ้มแล้วค่ะ เมื่อกี้หนูง่วงนอนหนูเลยไม่ได้ยิ้มค่ะ ติ้งตึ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 ง อะตึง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  ตึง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  อืม
สองเทื่อแล้วนี่เป็นที ที่เราแผลมาตั้ง
ตึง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 
กินเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดเดี๋ยวแช่ตู้เย็น
ตึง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  ของเล่นหนูเยอะแยะจัง ของเล่นหนูเยอะแยะจังเลยค่ะ นี่ตัวอะไรคะ หืม ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ โอ้ โอ้ขาหายค่ะ อืม ตัวอะไรอะ มิกกี้เมาส์เหรอ หืม ตัวอะไรคะ มันสวยจังเลยชุดวันนี้สวยจังเลยค่ะ อืม ครับ ว่าไง
หิว
ไม่อยู่ในอันนี้กระเป๋ามีไส้กรอก เออน้องเรียกอ่ะเออ อืม
กี่โมงแล้วอ่ะ
ห้าโมงห้าโมงยี่สิบ ห้าโมงยี่สิบครับ ห้าโมงยี่สิบ ตึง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  ตึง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  อืม เดีย ขา เธอใส่ชุดสวยจังเลยค่ะวันนี้ ตึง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 ผู้มีหัวดนตรีในหัวใจจ้า ตึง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  ตึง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  ปีนเองจ้าโอ้โหคล่องแคล่วค่ะ ปีนเองคล่องแคล่วจ้า คล่องแคล่วจ้า อ่าสำหรับคลิปนี้กันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ